แล้วค่ะนะก็จะเป็นเอ่อการผจญภัยไปกับภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีไปนิวยอร์กอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปเวียดนาม เล่มหนึ่งเนี่ยไปนิวยอร์กไปอเมริกากัน แล้วก็เล่มสองเนี่ยไปเวียดนามค่ะ ก็จะเป็นนอแนนตะลุยอเมริกาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เป็นอะไรที่แบบเด็กๆก็จะแบบขำๆแล้วก็สนุกสนานแล้วก็ได้รับรู้เกี่ยวกับความรู้รอบตัวอะไรเงี้ยไปด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ ในนั้นมีอะไรบ้างคะ สมมุติว่าเป็นเล่มที่ไป
ค่ะ
ไปอเมริกาใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีสถานที่นะคะ ในอเมริกาว่ามีอะไรบ้างความรอบตัวจุดเด่นในอเมริกามี Statue of Liberty อย่างเงี้ยใช่ไหมคะเป็น
อืม
รูปปั้นเทพีเสรีภาพ
ค่ะ
น้องก็จะได้เรียนรู้ที่สำคัญที่สุดเนี่ยจะเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะก็คือว่าเราจะสอดแทรกเรื่องที่ดูเหมือนจะยากนะคะ อย่างเช่นเรื่อง tense อย่างเงี้ยค่ะ ที่เรียนมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกแบบเป็นสิบสิบปีอย่างเงี้ยน้องๆบางคนก็ยังไม่เข้าใจว่า
ค่ะ
tense คืออะไรกันแน่
ค่ะ
แล้วก็มาใช้ให้เห็นจริงๆเลยว่าในชีวิตประจำวันเวลาเดินทางไปที่ต่างๆเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยใช้ present simple เนี่ยเป็นรูปยังไงในสถานการณ์ยังไง
อือฮึ
และแตกต่างยังไงกับ present continuous อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สอดแทรกไปในการ์ตูนซึ่งน้องก็จะเข้าใจจากตัวอย่างประโยคจริงๆที่เกิดขึ้นกับเรื่องราวจริงๆที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
<laughs> ค่ะไม่ไม่ไม่แค่เฉพาะเรื่องของไวยากรณ์นะคะ ก็จะสอดแทรกเรื่องของ idioms ด้วย คือสำนวน
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆนะคะ ก็จะได้รับรู้สแลงต่างๆ ที่ฝรั่งเขาใช้กันจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นแบบ
อืม
คำว่า break a leg อย่างเงี้ยค่ะแปลว่าขอให้เธอขาหักนะ
ค่ะ อา
ทำไมฝรั่งถึงใช้แปลว่าโชคดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบเอ่อบอกที่มาของสำนวนว่าจริงๆมันเกิดจากวงการแสดงอะไรเงี้ยที่แบบเชื่อเรื่องโชคลางให้เป็นการถือเคล็ดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เหมือนกับคนไทยเวลาลูกเล็กๆใช่ไหมคะเพิ่งคลอดมาอย่างเงี้ยก็ห้าม
อ๋อ ห้ามบอกว่าน่ารัก
ห้ามไปทับ อ่าใช่ค่ะต้องบอกว่า
บอกว่าน่าเกลียด น่าชัง
อาถูกค่ะมาแนวเดียวกันเลยคือออกแนวแบบว่าเชื่อแก้เคล็ดอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ อื
โชคลางอะไรเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ
ก็เลยก็เลยแบบว่าโชคดีก็เลยพูดว่าขอให้ขาหักซะ
อื
จะได้การแสดงราบรื่น
ม ค่ะ
ตอนตอนหลังเนี่ยก็เผยแพร่ในทุกวงการไม่ใช่แค่วงการการแสดงเงี้ยค่ะก็จะมี
ค่ะ
ที่มาสนุกสนุกอะไรเงี้ยค่ะของสุภาษิตมากมายเลยค่ะ
แต่ว่าปัญหาอยู่ที่ว่าในเล่มจะมีภาษาไทยอธิบายบ้างไหมคะครูพี่แนน
มีค่ะมีค่ะ
อ๋อมีนะคะ
<laughs> อันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าพี่แนนเข้าใจปัญหาค่ะเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ดีๆมาเป็นภาษาอังกฤษหมดเด็กต้องแบบว่าน่าเบื่อหรือว่าแบบท้อแน่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คืออันดับแรกเนี่ยพี่แนนว่าจริงๆเนี่ยเด็กไทยเนี่ยมีความรู้ภาษาอังกฤษเยอะนะคะแต่ว่าคือกลัวที่จะผิดแล้วก็ไม่กล้าต้องทลายกำแพงตรงนี้ก่อนคราวนี้เราจะมีภาษาไทยแทรกเป็นระยะระยะให้เลยคือเป็นพูดคุยกันเป็นภาษาไทยอยู่ดีๆค่อยสลับเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยช่วงหลัง
ค่ะ อ
นะคะกืลางๆเล่มแล้วก็มีสอดแทรกเป็นระยะระยะ
ม อ๋อค่ะ
ให้เด็กรู้สึกมีความคุ้นเคยก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้เริ่มวางจำหน่ายแล้วใช่ไหมคะ
มาจำหน่ายแล้วค่ะตามร้านนายอินแล้วก็ร้านหนังสือทั่วไปค่ะ
สอบถามราคานิดนึงค่ะ
ไม่แพงเลยค่ะ ประมาณร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ
ร้อยกว่าบาทข้างในเป็น
และยิ่งถ้าซื้อสองเล่มนี่ได้ส่วนส่วนลดด้วย
เป็นสีสันหมด
ค่ะ เป็นสีสีเลยค่ะ แล้วก็มีเอ่อที่แปลกไปจากเล่มอื่นๆนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าเราไม่ได้มีแค่การ์ตูนเท่านั้น เรามี mini classroom เป็นเหมือนห้องเรียนเล็กๆนะคะท้ายบททุกเล่มด้วยนะคะ ทุกบทเลยด้วยซ้ำค่ะ
หมายถึงยังไงคะหมายถึงมีแบบฝึกหัดให้
ทุกบท มีแบบฝึกหัดแล้วก็มีสรุปเป็น classroom เหมือนกับว่า
ค่ะ
สอนเพิ่มเลยอะค่ะ เหมือนสอนกันจริงจังเลย แต่ว่าสนุกสนุกอย่างเงี้ยค่ะ ท้ายบททุกบทเลย
ค่ะ อย่างนี้จะเหมาะ
แล้วก็แบบฝึกหัดด้วย
อย่างนี้จะเหมาะสำหรับวัยไหนคะ
ค่ะ ได้ตั้งแต่ประถมนะคะ มัธยมนะคะ แล้วก็ไปจนถึงนะคะน้องๆที่นิสิตนักศึกษา หรือแม้กระทั่งบุคคลที่สนใจภาษาอังกฤษทั่วไปเลย เพราะว่าอันนี้เนี่ยเราทดลองมานะคะ ว่าเด็กๆที่มาซื้อเนี่ยเป็นใครบ้างนะก็จะถามเขาว่าเออเป็นยังไงอ่านแล้วเป็นยังไง ก็เด็กๆประถมก็รู้สึกว่าสนุกดีมหาวิทยาลัยหลายๆคนหรือว่าบุคคลทั่วไปที่ทำงานอยู่ก็บอกว่าโอ้โหขนาดคำศัพท์บางตัวเนี่ยผมไม่อะไรเงี้ยก็คิดว่าจะได้ทุกวัยนะคะ
อืม น่าจะ น่าจะใช้งานกันได้ในทุกเพศทุกวัย เพราะว่าดูฟังจากที่ครูพี่แนนบอกเมื่อสักครู่มี idiom มีอะไรด้วยก็สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆ แต่ปัญหาพออ่านแล้วเนี่ย เรามีหนังสืออยู่ในมือนะคะ ถืออ่านทุกวันดูทุกวันก็จริง แต่เวลาไปเจอชาวต่างชาติจริงๆเนี่ย กำแพงในใจมันยังมีค่ะ ครูพี่แนนคะ ขายังสั่น ปากยังสั่นค่ะ ทำยังไงดีคะ นอกจากหายใจลึกๆแล้วจะทำยังไงได้อีกบ้างคะ สัญญาณของครูพี่แนนยังอยู่ไหมคะ
ยังอยู่แต่ว่าเหมือนเสียง
อ่าค่ะ ได้ยินชัดเจนไหมคะ
แต่ เรียกแล้วค่ะ แต่มาจากนอกโลกค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
ฮัลโหล อ่าฮัลโหลดีค่ะ
เอ่อ สัญญาณอ่อนมากเลยค่ะ ไม่ขาดขาดหายหาย เอ่อ ได้ยินไหมคะ อ่า เดี๋ยวทางรายการโทรกลับไปใหม่แล้วกันนะคะ สำหรับหนังสือ English Adventure สรุปแล้วก็เป็นหนังสือภาษาอังกฤษ เป็นหนังสือการ์ตูนดีกว่า เป็นหนังสือการ์ตูนที่สอดแทรกวิชาความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษเข้าไปนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าทั้งเล่มจะเป็นภาษาอังกฤษหมดนะคะ ครูพี่แนนบอกว่า ในนั้นก็จะเป็นภาษาไทยก่อน เป็นภาษาไทยแล้วก็ค่อยๆขยับไปเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ทุกๆท้ายบทก็จะเป็นการสรุปบทเรียนให้มีแบบฝึกหัดให้ด้วย สามารถฝึกได้ตั้งแต่ระดับประถมมัธยมอุดมศึกษาและประชาชนทั่วไป ก็ออกแบบมาในรูปของเป็นการ์ตูน ตอนนี้มีอยู่สองเล่มคือเล่มที่พาไปทัวร์อเมริกาและเล่มที่พาไปทัวร์เวียดนามนะคะ หน้าปกดูแล้วดูจากทางเว็บไซต์หน้าปกสีสันสวยงามนะคะ เล่มก็ร้อยกว่าบาท แต่ถ้าซื้อสองเล่มพร้อมกันเนี่ยก็จะลดราคาลงอีกนะคะ ครูพี่แนนกลับมาอีกครั้งนะคะ เมื่อสักครู่ถามไปว่าจะทลายกำแพงความกลัวของตัวเองได้อย่างไรบ้างคะ
จริงๆเริ่มจากการปรับทัศนคติเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดค่ะต้องอย่าคิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องยากนะคะแล้วก็แนนคิดว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับว่าเราเนี่ยคิดว่าการผิดพลาดเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัวค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องเข้าใจว่าเอ่อมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะในการที่คนเราเรียนรู้อะไรก็ตามเนี่ยก็จะต้องมีลองผิดลองถูกนะต้องอย่าคิดว่าเป็นความล้มเหลวก็เหมือนกับเราขับรถใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เราก็อาจจะมีเฉี่ยวชนประตูชนกระถางต้นไม้บ้างเป็นเรื่องธรรมดาในตอนแรกเริ่ม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ออกถนนใหญ่สักทีไม่ได้ออกไปใช้จริงๆไม่ได้ฝึกฟังพูดอ่านเขียนจริงๆไม่ไม่ได้ออกถนนใหญ่เนี่ยมันก็ไม่มีทางหรอกค่ะที่เราจะใช้การในชีวิตประจำวันได้ดีมันก็เหมือนเราฝึกเข้าเกียร์
อืม
อยู่ในบ้านอย่างเงี้ยตลอดเวลามันก็ขับรถไม่เป็นนะคะ
มันก็แค่นั้น ค่ะ ค่ะ อย่างบางคนบอกว่าเวลาไปเจอชาวต่างชาติสักครั้งหนึ่งเนี่ยต้อง ต้องเรียบเรียง คือนึกเป็นภาษาไทยก่อน แล้วก็เรียบเรียงเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็กังวลเรื่องของ
ค่ะ
tense เรื่องของไวยากรณ์ กังวลเรื่องคำศัพท์สารพัดอย่าง
โอ้ ค่ะ
จนทำให้บางครั้งเนี่ย พอจะพูดไปแต่ละครั้งรู้สึกประหม่าไป ไปหมดเลย
จริงค่ะอันนี้นี่เป็นปัญหาอุปสรรคสำคัญเลยหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ไม่กี่เรื่องนะคะก็คือกลัวผิดไวยากรณ์อันนี้สำคัญมากนะแล้วก็กลัวผิดสำเนียงใช่ไหมคะอายสำเนียงเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
กลัวผิดการใช้คำศัพท์นะก็จะมีวนเวียนอยู่ประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามัวแต่กลัวเนี่ยมันก็ไม่ได้พูดสักทีแล้วก็ไม่ได้ใช้จริงสักทีคืออยากให้วางไว้ก่อนไม่ว่าจะเป็นไวยากรณ์หรือว่าสำเนียงนะคะหรือว่าคำศัพท์ต่างๆเนี่ยวางไว้ก่อนเลยแล้วก็รู้สึกว่าให้เรา just do it นะคะคือแค่พูดมันออกไป
อืม
แค่ลองทำออกไปเลยคือสำเนียงเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกแล้วค่ะว่าทุกชาติทุกภาษาเนี่ยก็จะมีสำเนียงการพูดภาษาอังกฤษที่เป็น unique หรือว่าเอกลักษณ์ของตัวเอง
ค่ะ
ใช่ไหมคะอย่างคนในภูมิภาคเอเชียต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียหรือว่าสิงคโปร์ใช่ไหมคะหรือว่าคนฟิลิปปินส์เนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษคล่องมากเลยค่ะแต่ถามว่าสำเนียงดีไหมเนี่ยถ้าเป็นมาตรฐานเดียวกันกับคนอังกฤษหรือคนอเมริกาที่เป็นเจ้าของภาษาเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเอออาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นจริงไหมคะ
ค่ะ อืมใช่
ก็มีตักซีอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาสื่อสารได้อะค่ะแล้วก็เหมือนกับในสังคมโลกตอนนี้ซึ่งเป็น
ค่ะ ค่ะ
global village ทุกคนเนี่ยเป็นหมู่บ้านโลกเชื่อมโยงกันหมดแล้วเป็นโลกาภิวัตน์เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนไม่มายไม่รังเกียจกับเรื่องแบบนี้ค่ะนั้นว่าทุกคนเข้าใจได้ขอให้เราติดต่อสื่อสารได้ก็พอแล้ว
ค่ะ ขอแค่กล้า
คือพี่แนนจะแบบ นะคะอยากจะอยากจะบอกน้องๆว่าแบบไม่ต้องอายอะค่ะก็ร้องออกไปเป็นเพลงก็ได้อย่างของแนนจะแนะนำน้องว่าให้เราเนี่ยคือจะมีประโยคแบบหากินที่จะเริ่มต้นกับคุยกับฝรั่งอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีแบบทำบทสนทนาเนี่ยเป็นเพลงค่ะเนี่ยเวลาเจอเนี่ยมันก็จะอัตโนมัติเนี่ยค่ะก็เหมือนกับเราร้องเป็นเพลงเนี่ยเราจะไม่เครียดใช่ไหมคะแต่ถ้าเราบอกว่าให้ไปพูดกับฝรั่งจะเครียดแต่ถ้าบอกร้องเพลงกับ้ฝรั่งเนี่ยอาจจะแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ โอ สบาย ๆหน่อยหนึ่ง
เอ่อ สบายสบายใช่ค่ะนึกถึงตอนที่เราไปคาราโอเกะอะไรเงี้ยหรือว่าร้องเพลงในห้องน้ำเราก็จะรู้สึกรีแลกซ์ได้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ
ค่ะ เออ